สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับขณะนี้นะครับทีมข่าวเราลงพื้นที่นะครับตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับขณะนี้เราอยู่ที่ นะครับมหาเจดีย์นะครับของหลวงพ่อรวยวัดตะโก นะครับวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันเสาร์วันที่ 5 นะครับจะมีประชาชนและสาธุชนนะครับเดินทางมาจำนวนมาก นะครับมาสักการะแล้วก็มาทำบุญกันนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 12 นาฬิกาแล้วก็จะมีประชาชนเดินทางมานะครับไม่ขาดสายนะครับซึ่ง วันนี้เราลงพื้นที่นะครับเพื่อมาเก็บภาพแล้วก็มานะครับมากับ หลวงพ่อนะครับที่วัดนะครับอย่างไรแล้วก็ นะครับก็ขอเชิญท่านที่นะครับอยากจะมาเที่ยวรวมไปถึงนะครับอยากจะทำบุญก็เดินทางมาได้ทุกวันนะครับที่วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เขาบังซีน ในจุด